วันนี้มาตัดทุเรียนกันนะคะ ทุเรียน พันธุ์มูซานคิง หรือ ราแมวป่าจากประเทศมาเลเซีย ตอนนี้ก็มาปลูกใน ประเทศไทยบ้านเรานะคะอำเภอเบตงนะคะ นี่นะคะคือลูกมูซานคิง ตอนนี้ก็ตัดไปเยอะแล้วนะ เหลือก็ไม่เท่าไหร่แล้ว ก็คือหนามดำ ลูกจะสวยมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ๆกัน อันนี้คือหนามดำ ลูกมันก็จะกลมแบบนี้นะคะทุกคน
หนามดำเนี่ย ลูกมันก็จะมีเนื้อมันนะคะก็จะมีสีส้ม
ดูวิธีการตัดทุเรียนนะคะแล้วก็การรับทุเรียน
ส้มส้มทองเลยนะคะ
โอ้ย ต้นดำมาก
เนื้อมันจะสวยมาก
แล้วคนตัดก็แอนตูดจัง
ราคาของมันเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ
อ้าวก็ต้องถ่ายเวลานี้ไปถ่ายเวลาไหนอ่ะ
450 จนถึง 700 บาทนะคะ ต่อกิโลกรัม
ต้นสูงมาก
นะคะ
กระโดดไม่ถึงดิน
ส่วนคนที่ตัด ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านการตัดทุเรียนเป็นอย่างมากนะคะ
แล้วก็ เขาไปทำ YouTube นะรู้ไหมเนี่ย
เพราะว่าราคามันแพง แล้วก็ถ้าตัดทุเรียนอ่อนลงมานี่ก็จะเกิดความเสียหาย ต่อเจ้าของสวนเป็นอย่างมากนะคะทุกคน นี่คือทุเรียนที่ตัดลงมาแล้ว แก่จัดเต็มที่ประมาณ 2-3 วันก็ทานได้นะคะ
อีมอนอะไรเจอ ฮะ
แล้วก็คนรับก็ รับแบบ
ขนไปไว้ที่รถเหรอ
ต้อง อย่างระวังอย่าให้ขั้วหักเลยนะคะทุกคน นี่คือกำลังตัดอยู่
อืม
ต้องเคาะดูทุกลูกนะคะ ว่ามันจะได้ที่หรือไม่
อันนี้มันตัวยง
ก็ส่งกันแล้วเว้น
เราตัดหนามดำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปดูมูซันคิงกันนะคะ นี่คือลูกมูซันคิงนะคะทุกคน มันจะไม่กลมเหมือนหนามดำ แต่ว่าลูกมันก็สวย เนื้อของมันเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองทอง มันจะไม่เหมือนกับหนามดำนะคะ หนามดำมันจะเป็นสีส้มเนาะ แต่อันนี้มันจะเป็นสีเหลืองทองสวย เดี๋ยวจะขึ้นรูปเนื้อให้ดูว่าสวยแค่ไหน เห็นความแตกต่างไหมคะทุกคนระหว่างมูซันคิงกับโอฉีเนี่ย สีของมันก็จะแตกต่างกันนะคะทุกคน ที่นี่คือตัดลงมาแล้ว อันนี้คือหนามดำ ลูกมันก็จะกลม เนื้อที่ขึ้นดูให้ก็คือสีส้มเมื่อกี้นะคะ แล้วก็นี่คือตัดลงมา ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นมูซันคิงนะคะทุกคน ก็ตัดได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้ประมาณ 200 กว่าลูก เราก็มีต้นพันธุ์ขายด้วยนะคะทุกคน ต้นพันธุ์ของมูซันคิง แล้วก็ต้นพันธุ์ของหนามดำนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจติดต่อได้เลยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นู๋เอียด story นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้พี่นู๋เอียดด้วย แล้วจะมีคลิปดีๆมาฝากกันอีกนะคะทุกคน บ๊ายบาย